คลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีการ crop เป็นวงกลมแบบง่ายๆในโปรแกรม Premiere Pro นะครับไปลองดูกันเลยครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆ แบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับผมจะสอน 2 วิธีนะครับวิธีที่1ครับให้เพื่อนมาที่ตรงนี้ครับ Effect Control ครับมาตรง Opacity นะครับให้เพื่อนกดที่วงกลมตรงนี้ไปเลยนะ กดจิ้มไปเลย กดที่คลิปวิดีโอของเราก่อนครับเราค่อยกดวงกลมที่ Opacity นะแล้วก็ให้เพื่อนทำการดึงได้เลยนะเราอยากจะ crop ยังไงเป็นวงกลมแบบไหนเนี่ยให้เพื่อนทำการดึงได้เลย แต่วิธีนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยกลมสักทีเดียวนะ เราอาจจะต้องเล็งๆให้มันกลมประมาณนี้ แล้วก็ให้เพื่อนมาปรับ Mask Feather เหลือ0นะ แค่นี้ครับ มันก็จะเป็น crop แบบวงกลมแล้วนะสมมุติผมดึงคลิปวิดีโอนี้เนี่ยขึ้นไปด้านบนนะ แล้วก็สร้าง color matte มาหนึ่งเนี่ยครับ มันก็จะเป็น crop วงกลมแบบนี้นั่นเองนะ วิธีที่ 2 นี่ก็จะดีหน่อยนะครับ มันก็จะเป็นวงกลมแบบวงกลมจริงๆอ่ะ ให้เพื่อนมาใส่เป็นเอฟเฟกนะ มาหาเอฟเฟกให้เพื่อนพิมพ์ตรงนี้ไปว่า circle นะ circle เราลากเอฟเฟกตัวนี้เนี่ยมาใส่ในคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะ crop เป็นวงกลมนะ แล้วก็ให้เพื่อนมาที่ Effect Control ครับ มาในส่วนเอฟเฟกที่เราลากลงมานะ แล้วให้เพื่อนปรับ radius ตรงนี้เนี่ยไปในขนาดที่เพื่อนๆต้องการจะ crop ให้มันเป็นวงกลมนะ ผมก็จะปรับให้มันเต็มจอ เพราะว่าผมต้องการจะ crop ทั้งภาพนะ พอเราได้ขนาดวงกลมที่เราพอใจแล้วนะ ให้เพื่อนมาที่ตรงนี้ครับ มันจะมี blending mode ตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็น stencil alpha นะ กดไปเลย แล้วมันก็จะเห็นหน้าเราขึ้นมาแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆยังอยากจะจัดตำแหน่งของมันเนี่ย เพื่อนๆมาปรับตรง center ได้นะ อยากจะเลื่อนซ้ายหรือเลื่อนขวาหรือขึ้นบนลงล่างอะไรเงี้ย ปรับได้เลย นี่ครับ ผมก็จะปรับให้ได้สัดส่วนประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ผมจะเอาคลิปอันนี้ขึ้นบนให้เพื่อนๆดู แล้วก็ลากสีตรงนี้มา นี่ครับ เห็นไหมแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะย่อเนี่ย ก็ให้เพื่อนมาที่ motion นะ จับย่อได้เลย แล้วจับวางตามตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยแบบนี้ เป็นไง วิธีการ crop แบบวงกลมง่ายๆเลยนะ 2 วิธีก็จะประมาณนี้เลยครับ ใครยังสงสัยตรงไหนครับ เพื่อนๆคอมเมนต์มาได้เลยนะ